ครับผม และนี่ก็เป็นฉากที่เขากำลังจะระเบิดรถตำรวจนะฮะ ซึ่งในนี้เนี่ยในตามบทนะครับรถตำรวจจะต้อง อ่าเละเทะระเบิด ซึ่งเราก็ทุ่มทุนนะครับผมต้องระเบิดจริงเละจริงนะครับผม ยังไงเดี๋ยวเราลองมาชมบรรยากาศกันนะ
รถพระเอก รถพระเอกมาจากข้างใน
มันต้องแซงเข้ามาใช่ไหม มันต้องมาจากเข้า
คือมันมันต้องมาจากด้านนี้
เข้าหากล้อง
อ่ากล้องนะ
เอาสะพานออก แล้วก็เหยียบ เหยียบพ็อปตรงนู้นมา
เช็คไฟด้วย
อย่าใช้หมดนะเดี๋ยวตำรวจ
ยังไม่โคตรเหี้ย ประเด็นคือมันแบบมันไม่น่ากลัว
เดี๋ยวกูต้องถ้าจากคอมต้องไปใส่ไฟกองเล็กๆนะ เพราะว่าอันนี้ไฟมันดู
Action
อ้าว เอาใหม่ครับ
ไม่ไปว่ะสักทีสักที
ถอยถอยถอยคือตอนรีบปุ๊บ กด action ปุ๊บเดี๋ยวมาเข้ามาเลย
ได้ไหมเนี่ย
คือ กด action ปุ๊บ
มารถเตรียมรถเตรียม
รถเตรียมรถเตรียม
ไหนไหนไหน
ครับครับ ของไว้วันนี้ได้ไหมฮะ
ไม่ละ เฮ้ย
ได้แล้วได้แล้ว
ได้ป่ะ
จับยัง
เมื่อกี้ได้ป่ะ
ยังยังยังไม่ได้
เอา
โอ้ยช้าจังวะ
ไม่พ็อปยังไม่ได้ฝั่งซ้ายอะ
กูให้มึงดูไฟ
ดูไฟจะได้ได้ได้ดูไฟใช้ได้
โอเคจบ คนขับรถเนี่ย
พ็อป
ตรงไหนอ่ะ
อ่าอยู่หลังหลังรถสีส้มพ็อปสีขาว
เบียร์มันบี้มันเหมือนชนด้วย
รถสีส้มเข้ามาอีกแล้วก็ค่อยหักออก
สีขาวเข้าไปอีกแจ่ม
เอา
โอเคแล้วก็เซเว่นตามมา
สามสองหนึ่ง action
คัดคัด
คัด
ครับ
ได้ปะ
ไม่ได้
พอครับพอจำได้ไหมในวันที่ผมยังเป็นเด็ก กับรถคันเล็กคันโปรดนั้น สุขใจอยู่บนถนนที่มีในจินตนาการ แค่ไขลานและให้วิ่งไป จนวันที่เห็นเพื่อนมีคันใหม่ เป็นรถที่วิ่งไกล และเร็วกว่าพ่อจำได้ไหมผมทำไงวันนั้นเพื่อของที่ผมปรารถนาผมร้องผมงอแงจนกว่าพ่อตามใจมันแค่ทำน้ำตาให้ไหลแค่ร้องไห้ดังๆเท่านั้นก็ได้ทุกอย่างที่ต้องการ ได้มีรถของเล่นที่เหมือนกับเพื่อนเขามีกัน ก็รู้พอทนไม่นานที่เห็นผมเสียใจ ผ่านมาก็เริ่มสงสัยว่าตัวกับใจนี่โตเกินวัยหรือเปล่า นี่คือเงาหรือใจมันใหญ่ไป พอครับเขาว่าความรักนั้นมาเติมเต็มที่ว่างในใจ อยากรู้มีขายที่ไหนหรือเปล่า ก็เมื่อได้เห็นเพื่อนเขารักกัน อย่างนั้นผมควรจะ ยินดีให้แต่ว่าปัญหาเพราะว่าเธอคนนั้นผมรักของผมอยู่มากมายแล้วผมต้องทำยังไงเขาทิ้งกันมันต้องใช้น้ำตาแค่ไหนต้องร้องไห้กี่ครั้ง ให้เขาและเธอทิ้งขว้างความรักแล้วเลิกราให้เธอเห็นว่ารักของผมให้เธอได้มากกว่าต้องใช้สักกี่น้ำตาให้เธอเห็นใจ ที่เคยบอกว่าให้รักใครไป สุดท้ายจะได้เหมือนกันกลับคืนมา แต่เอาจริงๆเหมือนมันมีราคา ที่บางทีทั้งใจก็ไม่มีความหมายทุ่มเทเท่าไรเธอไม่ยอมขายแล้วผมต้องทำยังไงพอช่วยผมที บอกได้ไหม ว่ามันต้องใช้น้ำตาแค่ไหนต้องร้องไห้กี่ครั้ง ให้เขาและเธอทิ้งขว้างความรักแล้วเลิกลาให้เธอเห็นว่ารักของผมให้เธอได้มากกว่าต้องใช้สักกี่น้ำตาให้เธอเห็นใจว่ามันต้องใช้ กี่น้ำตา ให้เขาและเธอทิ้งขว้างความรักแล้วเลิกราให้เธอเห็นว่ารักของผมมันให้เธอ ได้มากกว่าต้องใช้สักกี่น้ำตาให้เธอเห็นใจ ต้องร้องจนหมดน้ำตาเธอคงไม่เห็นใจ สุดท้ายมันคือราคา ที่เธอไม่สนใจ